หมดแล้ว มันจะตกลูกมันจะตก
งานไทยเฟสติวัล 2023 2023 ที่กรุงแทโกเดนสต็อกโฮล์มสวีเดนนะคะ
ลูกหายไปไหนหมดวะ ทำไมเขาเต้นหงายหลังแม่ อันไหนแม่ ไหนล่ะ เขาเต้นหงายหลัง เฮ้ยแม่หนูก็ได้นะแม่ หนูอ่อนก็อยาก
นี่เป็นการรำสี่ภาคจ้ะ โชว์ต่างชาติที่สวีเดน โอ้ตายแล้ว โอ้จะยางกันแค่อย่างนั้น
ทีมงาน รักศิลป์ ทั้งหมดที่ร่วมแจม ควบคุมโดย
เขาปิดแล้ว
คุณครูลิซ่า
งานแล้วเหรอ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะ ศิลปวัฒนธรรมอันสวยงาม ขอบคุณค่ะ